แจ็คเป็นข่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากรแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากยมารังควานข้ามลงตาผ่านดวงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วยแจ็คมาถึงร้องโอ้ไม่ก็เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดอ่ uh, uh, ผมว่ายนะ้ำไม่เป็น แต่คอยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจไล่เข่าบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเียนกลับมาว่าป้าชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมวยยิมยินดีคุณพระช่วยแจะคช่วยด้วยกัน แ็กมาถึงตะโกนโอ้ย oh ฟ yeah. ริสตไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้ข้าบอยตายอย่างทรมานกากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานม้วยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอาวสาร